กลางหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบ้านไม้ยกพื้นธรรมดาธรรมดาหลังหนึ่ง ในบ้านนั้นอาศัยอยู่กันสองผัวเมีย คำหลุนและคำหล้า ทั้งคู่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนขยัน ทำมาหากินสุจริต ไม่เคยเอาเปรียบใคร คำหล้าเป็นผู้หญิงซื่อสัตย์ อดทน ขยันขันแข็ง ตื่นตั้งแต่เช้าหุงหาอาหารทำงานบ้าน ดูแลครอบครัวไม่เคยขาด แม้เสื้อผ้าจะเก่า แต่ใจของเธออบอุ่นและอ่อนโยน จนใครๆก็เอ็นดู ส่วนคำรณนั้น เป็นชายทำงานหนัก ทั้งทำนา รับจ้างสารพัด เพื่อให้ครอบครัวอยู่ดีกินดี แต่เขาอาจไม่ใช่คนร่ำรวย แต่ก็เป็นคนที่รักของเพื่อนบ้าน เพราะเป็นคนช่วยเหลือจุนเจือใครๆเสมอ สองผัวเมียนี้จึงกลายเป็นคู่ที่ใครๆก็ต่างยกย่องว่าเหมาะสม บ้านของพวกเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเป็นเหมือนศูนย์รวมเล็กๆของความอบอุ่นในชุมชน ทว่าความสงบสุขนั้นกลับมีอันต้องสั่นคลอน เมื่อสายทองพี่สาวแท้ๆของคำหล้า หวนคืนสู่บ้านเกิดในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัว สายทองนั้นแตกต่างจากน้องสาวราวฟ้ากับดิน เธอมีรูปร่างงดงาม มีประสบการณ์จากเมืองหลวงที่ขัดเกลาให้เธอดูสวยสง่า แต่ภายใต้ท่าทีนั้น กลับซุกซ่อนความเจ้าเล่ห์และมักใหญ่ใฝ่สูงไว้ หลังจากตกงานและหมดหนทางไป เธอจึงกลับมาขอพึ่งใบบุญน้องสาวเพื่อตั้งหลักชั่วคราว คำหล้านั้นยินดีต้อนรับพี่สาวด้วยความรักและความบริสุทธิ์ใจ โดยไม่เคยคาดคิดเลยว่าการกลับมาของสายทองในครั้งนี้ เป็นดั่งเงาเมฆทะมึนที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เหนือครอบครัวที่เคยอบอุ่นของเธอ ช่วงแรกของการมีสายทองอยู่ในบ้าน กลับดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดี เธอช่วยคำหล้าทำงานบ้าน งานไร่ ไม่เคยบ่น หุงข้าว ตำพริก เลี้ยงไก่ เก็บผัก ทุกอย่างขยันขันแข็ง ราวกับจะทดแทนบุญคุณ ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา ต่างเอ่ยชม ดีเนาะ ได้พี่สาวกลับมาช่วยงาน อย่างนี้ก็เบาแรงเอ็งไปได้เลยนะคำหล้า คำหล้ายิ้มบางๆอย่างภาคภูมิใจ เธอคิดว่าการมีพี่สาวมาอยู่ด้วยคือของขวัญจากฟ้า แต่เบื้องหลัง ทุกครั้งที่คำหล้าก้มหน้าทำงาน สายทองกลับเหลือบมองคำรณอยู่เสมอ แววตาคมนั้นแฝงไว้ด้วยประกายแพรวพราวบางอย่าง ยามที่คำรณเผลอเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาทั้งสองก็ประสานกันอย่างบังเอิญ ก่อนที่คำรณจะรีบหลบตา เหมือนกลัวถูกจับได้ว่าหัวใจกำลังสั่นไหว ความใกล้ชิดและความไว้วางใจที่ผิดที่ผิดเวลา คือเชื้อไฟที่พร้อมจะลุกโชนเมื่อมีใครบางคนจงใจจุดมันขึ้นมา ค่ำคืนหนึ่ง หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำนา คำหล้าแบกฟ่อนฟางเดินเข้ามาที่ลานบ้าน เธอยิ้มบางๆ เมื่อเห็นพี่สาวกับสามีช่วยกันหาบน้ำขึ้นโอ่ง ดีจัง มีพี่มาช่วย คำรณจะได้ไม่เหนื่อยมากนัก สายทองยิ้มตอบ แต่ดวงตากลับเหลือบมองไปทางคำรณ ในยามที่มือทั้งสองเอื้อมไปจับไม้หามน้ำพร้อมกัน นิ้วของเธอแตะกับมือของเขา คำรณสะดุ้งเล็กน้อย แต่สายทองกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่แค่ความขบขันธรรมดา แต่แฝงไว้ด้วยเสน่ห์ที่ยากจะต้านทาน คำหล้าไม่ทันสังเกต เพราะมัวจับเก็บฟ่อนฟาง ท้องฟ้ายามเย็นแต้มด้วยแสงสีทอง กลายเป็นฉากหลังที่งดงาม แต่ก็อันตรายเกินกว่าที่ใครจะรู้ คำรณแม้จะเป็นชายที่รักภรรยา แต่ก็มีนิสัยจับจดและอ่อนไหวต่อสิ่งล่อตาล่อใจ เขาชอบเที่ยวเฮฮาอยู่แล้วเป็นทุนเดิม เหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน กลับกลายเป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ต้องห้ามอย่างแนบเนียน ไฟเสน่หาที่ไม่มีใครเห็นด้วยตาเปล่า กลับลุกลามอยู่ใต้เงาบ้าน ค่อยๆเผาผลาญความสุขของคำหล้า จนใกล้มอดไหม้ลงทุกขณะ ในขณะที่ตัวเธอเองยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยด้วยซ้ำ คืนหนึ่ง หลังจากเหนื่อยล้าจากการทำงานในทุ่งนา คำรณนั่งบนเสื่อเก่าข้างขวดเหล้าพื้นบ้าน เสียงจิ้งหรีดร้องระงมแข่งกับสายลมเย็นที่พัดผ่าน สายทองนั่งอยู่ใกล้ๆอย่างไม่รู้กาลเทศะ เธอยื่นขันเหล้าให้พร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยนที่ซ่อนเลสไน ริมฝีปากเอื้อนเอ่ยคำพูดหวานหู คล้ายปลอบประโลม แต่ดวงตาคมกลับจ้องเขาอย่างเปิดเผย จนชายหนุ่มไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ คำรณหัวเราะเบาๆอย่างคนเมา แต่ในรอยยิ้มนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสับสนและโลเล เขายกขันเหล้าดื่มอย่างไม่คิดอะไร แต่ทุกหยดที่ไหลผ่านลำคอ กลับยิ่งกัดกร่อนสติของเขาลงทีละน้อย เงามืดของเสาไม้และข้าวของที่กองอยู่ใต้ถุนบ้านโอบล้อมทั้งคู่ราวกับกรงขังลับๆ โลกทั้งใบของค่ำคืนนี้เหลือเพียงเขากับเธอกับความใกล้ชิดที่เกินเลยขึ้นทุกที ความจริงอันโหดร้ายได้ปรากฏขึ้นในค่ำคืนนั้น สายทองใช้เหล้ายาเป็นเครื่องมือมอมเมาคำรณจนขาดสติ และใช้มารยาหญิงยั่วยวนจนเกิดความผิดบาป เมื่อคำหล้ากลับมาถึงบ้าน ภาพที่เห็นคือเงาร่างทั้งสองเงาที่กอดก่ายกันอยู่ในเงามืดใต้ถุนเรือน แต่แสงไฟจากตะเกียงที่วางอยู่ข้างๆ สาดส่องกระทบร่างทั้งสองจนเห็นได้อย่างชัดเจน มันคือภาพบาดลึกที่กรีดแทงหัวใจของเธอจนแหลกสลาย โลกทั้งใบของเธอได้พังทลายลงในไม่กี่วินาทีนั้น ความตกใจ ความเจ็บปวด และความรู้สึกถูกทรยศถาโถมเข้าใส่ร่างกายจนชาไปทั้งตัว น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่ขาดสาย ราวกับหัวใจได้แตกสลายไปแล้ว ค่ำคืนนั้นไม่ได้มีเพียงหัวใจของคำหล้าที่แตกสลาย แต่ยังรวมถึงความเชื่อใจและสายสัมพันธ์ของพี่น้องที่ไม่มีวันหวนกลับมาเหมือนเดิมได้อีกต่อไป เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ชาวบ้านที่กำลังกรีดยางก็ได้ยินข่าวลือเรื่องพี่สาวกลับมาแย่งสามีน้องสาว ทันทีที่เห็นคำหล้าเดินผ่านไป เสียงซุบซิบก็ดังขึ้นทันที ไอ้คำลนมันเป็นบ้าไปแล้ว ไปหลงผู้หญิงที่แต่งตัวทันสมัย บางคนก็พูดว่า ไม่รู้บุญรู้คุณ สงสารอีคำหล้าจับใจ ได้สามีเลว ชายคนหนึ่งได้เอ่ยขึ้น ว่าแล้วเชียว เห็นอีสายทองมันทำท่าทีแปลกๆ มาตั้งแต่แรกแล้ว มันกลับมาเพราะหมายผัวน้องนี่เอง เสียงซุบซิบนินทาเปรียบเสมือนไฟที่เผาผลาญจิตใจของคำหล้า เธอได้แต่เดินก้มหน้า พยายามทำตัวให้เข้มแข็ง แต่เธอทำได้เพียงนั่งมองผืนนาที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขและความเงียบงัน บัดนี้มันกลับสะท้อนภาพชีวิตของเธอที่พังทลายลงไม่เป็นชิ้นดี แต่ท่ามกลางซากปรักหักพังของหัวใจนั่นเอง เมล็ดพันธุ์แห่งความเข้มแข็งก็ได้เริ่มหยั่งรากลงลึกในใจเธออย่างช้าๆ ชีวิตของสายทองและคำหล่นหลังจากนั้น คือนรกบนดินโดยแท้ คำลนจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่ได้ทำลายชีวิตคำหล้า เขาไม่เคยรู้สึกรักสายทองเลยแม้แต่น้อย และความเกลียดชังนั้นก็แสดงออกผ่านทางขวดเหล้าที่เขากระดกกินตั้งแต่เช้าจรดเย็น ร่างกายที่เคยหล่อเหลากลับซูบผอมจนกลายเป็นกระดูกเดินได้ เมื่อเมามายเขาก็จะกลายเป็นร่างปีศาจ ทุบตีและด่าทอสายทอง อย่างเจ็บแสบอยู่เป็นประจำ ชัยชนะที่สายทองได้มา คือการต้องทำงานรับจ้าง หาเลี้ยงลูกและสามีขี้เมา อดมื้อกินมื้อ อยู่กับร่างของผู้ชายที่เธอปรารถนา แต่ไร้ซึ่งหัวใจของเขาโดยสิ้นเชิง ในทางกลับกัน หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ระทม คำหล้าก็ค่อยๆเยียวยาหัวใจตัวเอง เธอได้แต่งงานใหม่กับชายหนุ่มในหมู่บ้านเดียวกัน ผู้เป็นคนขยันขันแข็งและรักครอบครัว ทั้งสองช่วยกันสร้างครอบครัว สร้างฐานะ ก่อร่างสร้างตัว ชีวิตใหม่ของเธอเต็มไปด้วยความสุขสงบอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นความสุขที่เธออาจไม่มีวันได้พบเจอหากยังอยู่กับสามีคนเดิม และเมื่อเวลาผ่านไป ข่าวคราวของสองพี่น้องที่หนีไปอย่างเงียบหาย กระทั่งวันหนึ่ง ชาวบ้านหญิงที่เคยเป็นเพื่อนรักกับคำหล้า กลับมาบอกข่าวที่ทำให้เธอใจหาย ว่าตอนนี้สายทองป่วยหนัก ร่างกายซูบผอมจนจำแทบไม่ได้ คำหล้ารู้สึกสงสารพี่สาวจากใจ แม้ความเจ็บปวดในอดีตยังคงอยู่ แต่มันก็จางลงเมื่อเทียบกับความทุกข์ที่พี่สาวกำลังเผชิญหน้าอยู่ คืนนั้นเธอเตรียมกับข้าว ห่อข้าวห่อปลา และเดินไปแขวนไว้ที่หน้าบ้านที่สายทองพักอาศัย แล้วรีบเดินจากมา โดยไม่ให้ใครเห็น แต่นี่ไม่ใช่การให้อภัย แต่คือการแสดงความเมตตาในฐานะน้องสาวคนหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของสองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้เป็นเพียงบทพิสูจน์ของกรรม แต่หากเป็นความจริงที่ว่าชัยชนะที่เกิดจากการทำลายหัวใจผู้อื่น คือความว่างเปล่าที่ไม่มีวันเติมเต็ม สายทองได้ในสิ่งที่ปรารถนา แต่กลับต้องใช้ชีวิตอยู่กับร่างของผู้ชายที่ไร้หัวใจ ถูกกักขังในกรงแห่งความขมขื่นที่เธอสร้างขึ้นมาเอง ส่วนคำหล้า ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมองว่าตัวเองเป็นผู้แพ้ กลับปลดปล่อยความเจ็บปวด ผ่านการกระทำที่เต็มไปด้วยความเมตตา เธอไม่ได้ต้องการแก้แค้น แต่เลือกที่จะเดินหน้าบนชีวิตแห่งความสงบในใจ และนั่นเองที่จะนำพาเธอไปสู่ความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่รางวัล แต่คือผลลัพธ์ของหัวใจที่เติบโตและงดงาม สุดท้ายแล้ว เส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่ได้ถูกกำหนดด้วยโชคชะตา แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยการกระทำและหัวใจของตนเอง นั่นต่างหาก คือบทเรียนที่ส่องสว่าง ยิ่งกว่าแสงตะเกียงใดๆบนโลกนี้
อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ไว้ฟังกันทุกวันนะคะ